โครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดนราธิวาส ได้จัดกิจกรรมพบปะโยม โดยนำโดยพระครูอดุลวีราคม เจ้าอาวาสวัดชนธาราวาส ประธานคณะกรรมการศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระปลัดธัญญากร อธิปญฺโญ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองนราธิวาส พระครูพระสมุสุชยา มุนิเสฏโฐ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาส ได้ลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุในเขตในสี่เขตปกครองคณะสงฆ์ค่ะ ได้แก่ อำเภอระแงะ อำเภอเมือง อำเภอตากใบ และอำเภอยี่งอบาเจาะ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภัทรธรรมภานี เจ้าคณะอำเภอตากใบ เจ้าอาวาสวัดบุญนาราม และพระปลัดทศพล ขันติทโร เจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ วัดโคกเคียน นำเยี่ยมพบปะให้กำลังใจญาติโยมผู้สูงอายุในครั้งนี้ และนำข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น มอบให้เป็นกำลังใจค่ะ ให้กับญาติโยมผู้สูงอายุตามหมู่บ้านในสี่อำเภอที่ได้รับการดูแล โดยผู้สูงอายุนะคะก็ต่างประทับใจและปลื้มปิติในความห่วงใยของคณะสงฆ์ที่ได้นำของนะคะมามอบให้ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งของที่ได้รับนะคะก็ถือว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจเช่นนี้ค่ะ